สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมเกตกันดั้มอีกเช่นเคยนะครับ ก็อยู่ในเกม Grand Summoner นะครับ อยู่กับช่วงนี้ที่ก็ ค่อนข้างจะเรียกได้ว่าอัปเดต ก็พอจะใหญ่พอสมควรละกันนะสำหรับการเข้ามาของตัวเนื้อเรื่อง หรือ chapter เนื้อเรื่องใหม่ของ Grand Summoner ตอนนี้นะครับ ที่มากับ chapter ที่ 12 นะ แต่ก็ถ้าให้พูดตามตรงก็คือแค่ 10 11 อ่ะ 11 ผมเองยังเล่นไม่ผ่านเลย <laughs> เอาตรงๆนะ คือจะไม่ได้ว่าเล่นไม่ผ่านเองด้วยหรือว่าตัวหรือว่าไม่ได้เล่นด้วยนะ แต่รู้สึกเหมือนมีบาง chapter ที่ผมรู้สึกเคลียร์แต่เคลียร์ไม่ complete อ่ะ อาจจะไม่ผ่าน แล้วก็ การมาของ chapter ใหม่เนื้อเรื่องใหม่ก็มาพร้อมกับตัวละครใหม่อย่างตัวละครที่อยู่ในตู้นี้เลยนะครับ Hero Face Infinity นะ มันก็จะ Infinity หลายๆรอบเลยนะ คือก็สุ่มไม่จำกัดแต่แหละแต่การันตีคือจำกัดครั้งแรกนะ ไม่รู้ว่าจะ Infinity ทำไมนะเนี่ย Infinity คือ ถ้าเพชรมันเหลือสุ่ม Infinity คือสุ่ม เท่าที่เราอยากจะสุ่มก็ได้ไง กับตัวละครใหม่อย่าง Elizabeth the Door Folder นะครับ ความสามารถของ Elizabeth พูดถึงไล่จากตัว skill ธรรมดาก่อนแล้วกัน 1,400 ความเสียหายธาตุไฟเป็นความเสียหายประเภทเวทมนต์นะครับ ลดความเสียหายของศัตรูลง 10% ในระยะเวลา 8 วินะครับ ส่วนชื่อของ skill อ่านไม่ออกแล้วกัน พูดถึงอย่างตัว art เลยนะครับ ที่ใช้เบรกถึง 800 นะ ไอ้ที่สามารถลบเบรกของตัวเกาะบอสได้ถึง 800 นะ ชื่อ art ของ skill ก็คือ Blue Passion นะครับ 12,000 ความเสียหาย ไฟเป็นประเภทเวทมนต์นะครับ เพิ่ม Max HP ทั้งทีมอีก 20% และลดความต้านทาน การไหม้พิษโรคของศัตรูลง 50% ในระยะเวลา 15 วินะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวถ้าเป็นอย่างเกม Summoner War คือตัว น่าจะ CC ดีๆอีกตัวหนึ่งของเกม Grand Summoner นะครับ คือการลด Resistance ของ ศัตรูลงตั้ง 50% เลยนะ แต่ก็เป็นเรื่องของการเผาไหม้พิษติดโรคอะไรเงี้ยนะ พวก freeze หรือว่าช็อต stun อะไรเงี้ยไม่ก็คนละเรื่องกันนะไม่เกี่ยวกัน ส่วนตัวโรคนี่ไม่รู้ว่ามันใช่คำสาปเปล่าวะไอที่เป็นเหมือน curse หัวกะโหลกม่วงๆเปล่าไม่รู้ใช่ปะนะ ส่วน พูดถึงตัวความสามารถของ True Arc เลยนะครับที่มาใหม่ 32,000 ความเสียหายไฟประเภทเวทมนต์นะครับ มีโอกาส 60% ที่สร้างโรคให้กับศัตรูโรคนะโรคอ่ะเจ็บไข้ได้ป่วยนะ ไม่ใช่โรคลอลิงนะ เพิ่มความเสียหายที่ทำใส่ศัตรูอีก 50% ในระยะเวลา 15 วินาทีนะครับ หากศัตรูติดโรคด้วยความสามารถสกิล True Arc นี้ จะลดความต้านทานเวทมนต์ของศัตรูลงอีก 50% ในระยะเวลา 15 วิเช่นกันนะครับ ก็คืออย่างที่บอกนะ มันจะเป็นตัวละครที่แบบเน้น CC จัดนะ ถ้าใครมีเพชร อยากจะจัดก็จัดนอนก็จัดได้นะครับ แล้วก็แอนิเมชันสกิลก็ตามมุมซ้ายบนที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะ ก็ให้มันเล่นวน loop นั้นไปแล้วกัน <laughs> ก็ถือว่าสกิลผมก็มองว่าแอนิเมชันก็เจ๋งดีนะ น่ารัก แต่ ผมก็เชื่อว่าตอนเนี้ย แค่ลูซี่คงไม่เพียงพอหรอกเนาะแต่ คลิปวิดีโอนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการสุ่มอะไรทั้งสิ้นนะครับ แค่พูดถึงตัวด่าน แค่ตัวละครที่มาใหม่แล้วก็เดี๋ยวไปดูพวกไอ้ที่มันอัปเดตมาแล้วกันไหนจะตัวเหมืองแร่อังคณานะผมเรียกของผมเองนะเหมืองแร่แล้วก็ chapter แต่ตัว chapter อะผม อย่างที่บอกเลยนะผม11ผมยังไม่ผ่านเลยนะ ไม่จำไม่ได้ว่าไม่ได้เล่นเองหรือว่ามันไม่ผ่านด่าน จำไม่ได้ แต่ก็พูดถึงของแลกเปลี่ยนหน่อยแล้วกัน ซึ่งไอ้พวกเนี้ยก็ ตัวที่เอาไว้แลกเปลี่ยนของเฉพาะกิจกรรมตัวด่าน chapter ก็ต้องเล่นเฉพาะด่าน chapter นะครับ มันถึงจะ drop ตัว ไอตัวเหมือน pin อาวุธอันเนี้ยเนาะ มาแล้วก็ตามที่ เห็นกันมุมซ้ายล่างนะว่าสามตัวละครที่อยู่ ตามที่อีเวนต์กำหนดอะพวกนี้จะเพิ่ม เปอร์เซ็นต์ในการ drop ของ แต้มกิจกรรมหรือว่าอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยถ้ามัน drop นะผมไม่รู้มัน drop เปล่า ก็เพิ่มเข้าไปอีก 50% ถ้าเป็นโนเอลแล้วก็ที่เหลืออีก 2 ตัวก็ตามนั้นนะตัวที่หาได้จากเกมเป็นตัวฟรีเนาะ ก็จัดกันได้นะครับ โอชิ้นแรกชื่อไม่ช่างแล้วกันเกียดพูดแล้ว <laughs> เป็นความเสียหาย4,000 damage ความเสียหายธาตุแสงเป็นความเสียหายประเภทกายภาพ เพิ่ม arc ให้กับ เพิ่มความเสียหาย arc 30% นอน ขออภัยแล้วกันอันนี้เท่าที่แปลมาเมื่อกี้ด้วยก็รู้สึกมันแปลว่าไม่สะดุ้ง อันนี้ไม่เข้าใจจริงนะว่าหมายถึงอะไรไม่สะดุ้งในระยะเวลา7วินะ ก็ไอ้ไม่สะดุ้งอ่ะผมไม่มั่นใจจริงนะว่ามันคืออะไรก็พูดถึงแค่เพิ่มความเสียหายของ Arc Skill อีก 30% แล้วกัน ก็อาจจะเหมาะใส่กับโนเอลแหละเพราะเป็นอุปกรณ์ฟรีเนาะ Defense up when never die level 1 Def เพิ่มขึ้น 10% เมื่อเราใกล้ตายน่าจะใช่มั้ง never die เนาะ ถ้าผิดไปขออภัยด้วยแล้วกัน แล้วก็ เหมือนเดิมเหมือนกับอย่างทุกกิจกรรมนะ Unit LB Stone ที่ไว้ Limit Break ตัวละคร Luck Gem Limit Potion เนี่ยเอาไว้เพิ่ม Energy ของตัวเราอะเนาะ แล้วก็อย่างชิ้นนี้ที่ผมมองว่าก็ถือว่าดีนะถ้าสำหรับผู้เริ่มเล่นใหม่ช่วงนี้หรือ ไม่ค่อยมีอุปกรณ์ support 4ดาวที่ค่อนข้างจะ ดีๆ ตัวนี้ก็ขอแนะนำอีกชิ้นหนึ่งเลยนะครับ ก็ถือว่าไม่แย่นะ not bad นะ อย่างตัวความสามารถก็คือ ฟื้นฟูเกจทั้งทีม Arc Gauge เนาะฟื้นฟูเกจ Arc ฟื้นฟู Arc Gauge ทั้งทีม 2 ในระยะเวลา 10 วินะครับ แต่ต้องenchant อุปกรณ์ให้ max แล้วก็ต้อง limit break อุปกรณ์ให้สุดนะครับ ก็ limit break อุปกรณ์ 5 enchant 10 ถึงจะได้ความสามารถนี้เนาะแต่ถ้าได้ก็คือคุ้มนะ ก็ได้เทียบกับตัว กระจกอันเนี้ย อันนี้ ตัวเนี้ยเนาะ ก็เพิ่มเกรดทั้งทีม 10 เลย แต่ระยะเวลาในการเราของอุปกรณ์มาแค่ 15 วิ ส่วนตัวเมื่อกี้มันกี่วิวา ไม่งั้นถ้าอยากไม่อยากเก็บไม่อยากแหลก คือเก็บมาให้มันครบไปอันนึงงั้นก็ไม่เป็นไรนะครับคือผมไม่ทันรู้ว่าระยะเวลา cooldown มันเท่าไหร่30 วิ ก็เอาเป็นตีง่ายๆก็คือ จะชิ้นเมื่อกี้หรือจะเป็นชิ้นเนี้ยก็ สุดท้ายระยะเวลาของตัว cooldown อุปกรณ์อ่ะมันเท่ากันนะก็คือถ้าเป็นตัวชิ้นเมื่อกี้ รวมกันครั้งหนึ่งครั้งสอง20 วิ ก็ได้อาร์ค20ทั้งทีมเหมือนกันแต่อันนี้มันฟื้นฟูเรื่อยๆทีละ2ทีละ2ทีละก็จึงในระยะเวลา10 วิซึ่งระยะเวลาการ cooldown ของอุปกรณ์ก็คือ30 วิ เท่ากันกับเมื่อกี้นะเพราะว่าอันเมื่อกี้มัน15 วิต่อการกดใช้อุปกรณ์ครั้งหนึ่งแล้วก็คือกันแล้วกันก็จะน่าจะต่างกันที่ ability มั้งอันนี้ attack up 5% นะสำหรับผู้สวมใส่เท่านั้นนะครับที่เหลือก็ ของแรกตามปกติเนาะThompson Key Metal Chicken Key Go Cat Key เงี้ยก็ตามนั้นนะปกติที่เหลือก็ Equip Limit Break อุปกรณ์เหรียญแล้วกันตา Limit Break แล้วก็ตัวถ้ำอังคณาไม่รู้ว่ามันเรียกถ้ำอะไรครับถ้ำอะ ก็อย่างมีตัวนี้มาน่าจะ ก็เหมือนกับว่า ดีฟโบนัส ก็ เหมือนให้รางวัลตอบแทนเราสำหรับการที่เราเจอบอสตัวนั้นๆนะบอสโอเมก้าแต่ละร่างที่ เราเจอตามนี้ถ้าเราเจอมันตรงไหนแล้วเราผ่านมันตามชั้นที่ quest บอกเราก็ได้ของตามนี้เลยนะครับถ้าเราเจอเนาะ น่าจะใช่มั้งถ้าเราเจอหรือเราผ่านมันมาได้อะไม่ใช่แค่เจอแต่ไม่ผ่านนะต้องเจอแล้วน่าจะต้องผ่านด้วยอะ ได้ เรดาร์โอเมก้า2อันเลยอะ ที่เหลือก็ อยากได้อุปกรณ์มันบ้างอะ ต้องเล่นผ่านต้องเล่นจากการตัวละครบอสให้ได้แล้วก็ต้อง ลุ้นอีกต่างหากว่ามันจะ drop อุปกรณ์โอเมก้าหรือเปล่า เยี่ยมเยี่ยมไปเลย เฮ้ย ไอตัวเรดาร์นี้ก็ถ้าเกิดอย่างเมื่อกี้ที่มันบอกว่าถ้าเราเคลียร์ได้ก็กดได้ไหม กดได้ด้วย ถ้าเราเคลียร์ได้เราก็กดใช้ได้เลยเหรอ จริงปะนี่ คือกดแล้วยังไงอะกดแล้วจะเจอบอสตัวนั้นๆเลยเหรอ อะไรเหรอ มันคืออหย่างวะ โอ้ไม่นะไม่อยากกดมั่วซั่วเลย นี้แล้วก็ ลองดิ โอ้ ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ ไม่เลวนะ ไม่เลวไม่เลวเท่าไหร่ อันนี้เลือกตัวเพื่อนมาช่วยเหรอ อันนี้แล้วกันจำชื่อไม่ได้ หยิบมาก่อนแล้วกันนะเพื่อน my friend my friend ต้องช่วยแล้วล่ะทีมนี้ผ่านปะวะ รับทะเลียวเดี๋ยวออกก่อนแล้วกันนะ เป็น walk ก็ได้มั้งไม่รู้ว่ามันผ่านไหมเนี่ย เอาเน้นเอาชัวร์แล้วกันที่ประมาณเนี้ย โอ้ก็ถือว่าเป็น ของที่ดีนะเป็นการอัปเดตใหม่เพิ่มฟังก์ชันที่ ดีนะก็ ถ้าเรามีตามน่าจะเป็นตามด่านที่เราเคยผ่านเลยเนาะอย่างอันนี้ผมเป็น B10F อย่างเงี้ย ก็อย่างชิ้นเนี้ยอย่างที่บอกนะถ้ามัน limit break อุปกรณ์เต็มแล้วก็ enchant อุปกรณ์เต็มเนาะ15 วิ cooldown เพิ่ม arc gauge 10แต่ถ้ารวมกับไออย่างเมื่อกี้คือเปรียบเทียบกันเลยก็คือ30 วิเท่ากันในระยะเวลาเนาะถ้าอัพเต็มนะ ก็มีค่าคือกันนะมันเพิ่ม arc มันเพิ่ม arc เท่ากันนะ เอา อันนี้ก็ที่เล่นนี่ก็แค่อยากจะลองไอตัวเรดาร์เมื่อกี้นะไม่ได้มีแบบว่า อะไรพิเศษนะครับคือตัวด่านถ้าอย่างที่เรารู้ว่าลงเหมืองถ้ำอังคณา B10 มันจะไปยากอะไรใช่ไหมมัน <laughs> เอาตรงๆมันก็ไม่ยากหรอกแค่อยากลองไอตัวฟังก์ชันเมื่อกี้เนี่ยคือคุณผู้ชมที่ตามนะถ้าเราจัดการบอสได้เราก็ต้องมาลุ้นอีกว่ามันจะ drop อุปกรณ์ให้เราไหมซึ่งมันก็ไม่ drop แต่ เอา ตีได้เรื่อยๆเลยเหรอ หรือไงกันฟะ อันนี้ไม่รู้นะไม่ได้อ่านรายละเอียดอะไรมาเลยก็เล่นแบบด้นสดไปเลยแล้วกันนะ ไม่รู้ว่าคืออย่างวะ ไม่ให้ทำอะไรกันนะเนี่ยไอ้ฟังก์ชันเนี่ย ตีได้เรื่อยๆเหรอตีได้มันเกิดอะไรขึ้นวะ แล้วก็อย่างมุมขวาล่างนะไม่พูดถึงก็ไม่ได้ก็อย่างโอเมก้าใหม่บอส2ตัวเนาะที่เพิ่มเข้ามาในรอบนี้ก็ตามนั้นแล้วกันคนที่เขาเล่นกันจริงจังเก่งๆอยู่แล้ว โอ้หาดูได้นะครับเผื่อคนท่านผู้ชมคนไหนอยากหาแนวทางเนาะส่วนใหญ่ไปดูพวกทีม นุกเหรอทีมนุกของพวก YouTube ช่องญี่ปุ่นนะโอ้เคลียร์กันไวสัจจาแต่ก็ตามนั้นนะถ้ามีตัวละครตามที่เขามีด้วยมันก็จะดีแหละถ้าเรามีครบอะนะ แล้วก็อุปกรณ์ก็สำคัญเหมือนกันนะครับต่อให้มีตัวละครแบบเหมือนกันเด๊ะๆแต่ถ้าอุปกรณ์ไม่เหมือนกันก็ อาจจะกับบอสบางตัวบางชั้นนะก็อาจจะไม่ผ่านค่อนข้างที่จะสูงเลยนะ อันนี้ก็ประมาณนี้มันไม่ได้มีอะไรยากเย็นเลยนะ คือ ไอ้ตัวเรดาร์นี่มันดียังไง ก็คือไม่รู้เข้าใจถูกเปล่า อันนี้ผมพูดกันตามตรงนะผมเล่นด้นสดผมไม่ได้อ่านเนื้อหาข้อมูลอะไรของ ตัว ระบบใหม่ของไอ้ตัวเรดาร์สุ่มอย่างนี้เลยนะอ้าวแจกนะ ไม่รีบจัดการมันนะ <laughs> อย่างที่ผมได้พูดกล่าวไปข้างต้นนะผมก็เล่นแบบด้นสดเลยนะกับไอ้เหมืองถ้ำอังคณาเนี่ยไม่รู้ว่า ไอ้ตัว Lunar Wave ที่เป็นฟังก์ชันใหม่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันดีขนาดไหนมันดียังไง เพราะว่า มันก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเจาะจงแหละครับว่า เราจะได้เจาะจงว่าจะตีบอสโอเมก้าตัวไหนๆหรือจะตีบอสตัวไหนที่มันมี ที่เราสามารถกดเมื่อกี้ได้เนาะน่าจะเป็นประมาณนั้นมั้งน่าจะนะใช้คำว่าน่าจะนะ <laughs> เพราะตัวเองก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่อ่ะ ก็พูดกันตามตรงนะช่วงนี้ที่อาจจะไม่ค่อยได้ทำคลิป อะไรเลยสักหน่อยก็เนื่องจาก ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่แล้วก็ หลักๆเลยก็คือ ไปฟาร์มเกม Summoner War หนักๆนะเพื่อเกี่ยวกับการฉลองครบรอบ8ปีไหนจะเรื่องการเลือกตัวละครได้8ตัวละคร เลยนะครับ5ดาวนะ ซ้ำไม่ซ้ำก็อีกเรื่องนึงแล้วกันขึ้นอยู่ที่เราชอบส่วนไอ้นี่มันก็ drop อย่างเงี้ยถ้าไม่ได้ drop เป็นกล่องทองอ่ะก็คือไม่ได้ตัวอุปกรณ์ที่เป็นของบอสเมก้าตัวนั้นๆแน่ ซึ่งมันก็น่าจะเป็นประมาณนั้นอ่ะ โอ้โอเคอ่ะทีนี้ผ่านแล้วก็บวกเยอะหน่อยค่อยโอเคหน่อยนะ ส่วนตัวขั้นก็ไม่น่าจะปวดเพราะเนื่องจากว่าเราตีแบบว่าลูน่าเวฟก็คือเจาะจงเป็นตัวลายตัวเงี้ยน่าจะเป็นเรื่องอย่างนั้นนะ โอ้ก็เอ้ยแต่ก็ดีนะได้แต้มเยอะดี เพชรเม็ดนะอุ้ยเนี่ยเป็นบูเจมก็เหมืองถ้ำอังคณาก็ ฟาร์มกันอย่างหนักฟาร์มกันยาวๆอีก56วินะครับต้องรีบตีหน่อยนะ ไหนๆก็จะไปแล้วโอ้ เนี่ยคุณผู้ชมบอกเลยนะเอลซ่าน่ะผมมองว่าน่าจะเป็นแบบว่า หนึ่งในท่าแสงที่ damage burn burst น่าจะแรงโคตรๆอีกตัวหนึ่งแน่เลยถ้าเทียบกับฮาโอเงี้ยเพราะฮาโอโห ผมพูดกันตรงๆเลยนะไอ้ crossover Shaman King ผมยังเสียดายจนทุกวันเนี้ยรู้เงี้ยนะผมน่าจะ มีเพชรเท่าไหร่สุ่มเอาให้หมดไม่ว่าจะเป็นตัวโยและตัวฮาโอมันเก่งมากๆเลยนะครับเก่งมากๆถึงมากๆที่สุดกับการ ลงเหมืองถ้ำหรือลงโหมดต่างๆนะเป็นตัวละครที่แบบ over skill อะ over damage skill มากเลยนะ ต้องเชื่อมือในฮาโอนะบึ้มไปดิ บึ้มเลยนะบึ้ม เนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมดูดิ แรงโคตรโอ้ คือมันก็น่าจะเป็นเรื่องของการที่เรากด ตีตัวบอสโอเมก้าตัวนี้เนาะที่เป็นแค่ B10 อะนะมันด่านค่อนข้างจะต่ำนะพูดกันตรงๆนะด่านแบบง่ายๆเลยนะแต่กรณีแตกก็เพราะว่าประมาทนะ <laughs> ไม่ใช่เลยประมาทนะ ส่วนถ้าผ่านถ้า เราโชคดีได้ของบอสโอเมก้า drop ชั้นต่ำๆเลยก็ดีอะถ้าเราโชคดีนะแต่ก็ตามนี้ครับไม่ได้อะโชคไม่ดี โอ้เนี่ยผู้ชมดูสิของรางวัลต้อง ทั้ง luck apple การเพิ่มพวกการ drop ของ drop ของด่านนั้นๆนะถ้าเรากดใช้ตัว Apple อะมีทั้ง drop 2แล้วก็ drop 3มันเนาะและไหนจะตัวเมื่อกี้ถ้าดูตามหลอดขึ้นอีกเนี่ย unit LB Stone โอ้โหคือของดีมากๆตอนนี้ก็น่าจะตีตามปกตินะเว็บ B10 ตีตัวนี้ผ่าปกติก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับสำหรับโหมดถ้ำอังคณากับการเพิ่ม บอสใหม่อีก2ตัวเนี่ยนะตัวหุ่นยนต์กับอีตัว คล้ายๆราชินีผีเสื้อท่าแสงอะที่เอาหอกทิ่มทีนึงก็ขึ้นสวรรค์นะ แค่ตัวใจแอนบอสเองด่านมันผมยังตีไม่ผ่านหรอกมั้งจะไม่ได้แล้ว ยังไม่ถึงเวลาด่านมันด้วย ส่วนที่เหลือก็ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้งก็มีก็แค่ Metal Chicken เนี่ยรีบตีก่อนที่มันจะรีวันนะครับ4วันก็มีแค่นั้นเลยไม่น่ามีอะไรแล้วก็Dungeon of หอคอยแล้วกันไม่ต้องพูดภาษาอังกฤษให้มันมากความแล้วกันหอคอยก็รีบๆตีแล้วกันนะครับเอาเท่าที่ตัวเองเล่นไหวเนาะเพราะเนื่องจากของรางวัลที่ drop หลักๆเลยก็คือเพชร <laughs> เนี่ยก็ตามนี้เลยนะครับ เคลียร์1ด่านชั้นที่1ชั้นที่30ยังไงก็คือได้เพชรด่านละเม็ดอะต่ำๆก็ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะผ่านกี่ด่านแต่ก็1เพชรกับอีก10 แอสโตนตามขั้นตามเนี้ยแล้วก็พวกตามด่านพิเศษก็คือเนี่ยด่านที่15ก็จะ drop เป็น Lost Arm เป็นอุปกรณ์ อะไรตามนี้นะครับก็พยายามตีให้มันผ่านแล้วกันก่อนที่มันจะหมดวันพรุ่งนี้ผมเองผมก็ยังไม่ได้ตีนะตีไปแค่ด่านเดียวเองเดี๋ยวไปหาเพชรเพื่อที่ว่า เอาตรงๆนะก็ใจก็ ไอตัวใหม่เนี่ย Elizabeth นี่ยังรู้สึกว่า นอน skill แอนิเมชันน่ารักนะแต่แค่ว่า ไม่รู้อะให้พูดกันตามตรงอะมันอาจจะน่ารักอาจจะดีต่อใจท่านผู้ชมบางคนนะที่แบบชอบแนวนั้นแต่ พูดกันตรงๆก็เอลซ่านะ ก็ถ้า50เพชรครบ กะว่าจะส่งเอลซ่านอกรอบเองนั่นแหละหวังว่าจะโชคดีเหมือนตอนลูซี่นะแต่ตอนลูซี่คือ150เพชรจริงๆนะครับ150เพชรอย่างเงี้ย เพชร no guarantee อ่ะยังฟุกออกมาเป็นลูซี่ตัวหนึ่งแต่อันเนี้ย เกก็ไม่ได้แย่หรอกนะแต่ใจคืออยากได้เอลซ่าเพราะเอลซ่าน่าจะเก่งถึงเก่งมากๆที่สุดเลยนะ ไม่รู้ว่าถ้าเป็นต่างชาติเขาจะจัด tier ให้กับเอลซ่า tier ไหนกันนะผมเองผมไม่รู้นะไม่เคยดูเหมือนกันแต่รู้แค่ว่าน่าจะเก่ง ความเสียหายทางกายภาพ target by 20% ความเสียหายทางกายภาพเพิ่มขึ้นอีก 20% หรอน่าจะใช่มั้งถ้าไปผิดไปขอไปแล้วกันอีก15วินาทีนะทั้งลดความเสียหายทั้งหมดลง 10% แล้วก็เพิ่มความเสียหายทางกายภาพ สำหรับ น่าจะเฉพาะตัวกดผู้ใช้ป่ะอุปกรณ์ชิ้นนี้มัน ยังไงวะ BE output ก็ไอตัวแต้มเหลืองๆที่มาเติมเกรดอาร์ตนะเนาะเพิ่มอีก 5% นะถ้ามันแต้มมาเข้าตัวผู้สวมใส่อุปกรณ์สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับอาจจะ ไม่ค่อยมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่แล้วก็ไม่ได้มาสุ่มนะแค่พูดถึงตัว ด่านที่มาใหม่ มันก็ไม่น่ามีอะไรนะช่วงเนี้ยก็มีแค่เหมืองถ้ำอังคณากับ chapter เนาะที่ ถ้าเป็นผู้เริ่มเล่นใหม่หรือเป็นผู้เล่นเก่าที่ผู้เริ่มเล่นใหม่ก็จะลง chapter เนื้อเรื่องได้ฟรีในระยะเวลา7วันก็คือฟรี Energy ไม่ต้องเสีย Energy ตัวบนเนี่ยเนาะ แต่ถ้าเป็นผู้เล่นที่เล่นมานานอย่างผมและอย่าง ที่เล่นเลย7วันแรกของการ โหลดเกม Grand Summoner มาก็ Energy เสียครึ่งนึงอะ 50% ก็ถือว่าไม่แย่เท่าไหร่นะครับถ้าเทียบกับว่าด่านละเม็ดด้วยนะ เนี่ยอย่าง chapter 10เนี่ยไอตัวด่านเนี่ยผมยังไม่ผ่านเลย บอสแบบโกงเวอร์เลยนะ ยังไม่ไปดูว่า <laughs> คนอื่นเขาใช้ทีมไหนผ่านเลยส่วนไอตัวนี้ก็ เอ๊ะ อ๋อ ไม่ อันนี้ chapter 10 ส่วนตัว chapter 11 ยังไม่ได้ตีเลยจำไม่ได้ว่าที่ไม่ตีต่อเนี่ยคือไม่ผ่านหรือว่าขี้เกียจตีลืมแล้วนะ <laughs> ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมมากๆนะครับ ขอบคุณครับ